สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ หลังจากเราทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ตอนประมาณตีห้าครึ่งเนาะ แม่ให้ทานเร็วเพราะว่าน้องตื่นเร็วนะ น้องตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่นู่นน่ะ อืม อืม พี่ พี่ถุงเงิน ตาก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ อืม ตาโอเคขึ้นแล้วค่ะ แม่ใช้น้ำเย็นประคบนะคะ เพราะแม่หาจากใน Google เนาะ Google บอกว่าให้ใช้น้ำเย็นประคบ โอเค ก็ ก็โอเคขึ้นค่ะ ลืม ลืมได้เยอะขึ้น นี่ก็น้องๆก็ไปหาจับนกค่ะ น้องๆชอบมากเลยเช้าๆ เสียงนกเสียงกาจะเยอะค่ะ ตรงหน้าต่าง น้องชอบ น้องชอบไปอยู่ตรงหน้าต่าง อันนี้ก็น้องคนดีค่ะ ก็คือหลังอาหารเช้าเสร็จนะคะ ไม่ว่าน้องจะทานตอนไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นตีห้าครึ่งหรือหกโมง หกโมงครึ่ง แม่ก็จะให้เล่นอยู่พักหนึ่ง คือให้เขาได้ย่อย ให้เขาได้ย่อย เอา เอาของใหม่กินเข้าไปนะ แล้วก็เข้าห้องน้ำ ขี้เยี่ยวให้เรียบร้อย ขับถ่ายให้เรียบร้อย สายๆแบบนี้ล่ะค่ะ ประมาณสักเจ็ดโมง แปดโมง แม่จะให้น้องทำเป็นระบบระเบียบนะ ก็จะให้น้องเข้าไปนอนในกรง อือฮึ เพราะถ้านอนทำไมแม่ถึงให้น้องนอนในกรง เพราะว่าถ้าน้องนอนข้างนอก น้องจะเล่น นะ น้องจะเล่นกับพี่ๆทั้งสอง และน้องจะไม่นอน นะ มันไม่เป็นระเบียบไหมคะ เออฮึ พอน้องเล่น น้องไม่นอน แม่ก็เหนื่อยสิคะ เพราะงานข้างนอกแม่ก็ต้อง คืองานบ้านแม่ก็ต้องทำ งานเลี้ยงลูกแม่ก็ต้องทำนะ นี่ เพราะว่าถ้าน้องนอนในกรงอ่ะ คือหนึ่ง น้องตื่นมา คือแบบตื่นยังไม่เต็มที่อ่ะ น้องก็จะได้กินนมนะ ได้กินอาหารเม็ด ได้กินน้ำ กินเสร็จเขาก็จะเข้าไปนอน เหมือนเดิม ก็คือประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยง แม่รู้เวลาปุ๊บ แม่ก็จะเอาเขาออกมา เอาเขา เอาเขาออกมาเล่น เอาเขาออกมาขี้ เอาเขาออกมาเยี่ยว เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกๆวัน กิจวัตรประจำวันจะเป็นแบบนี้ของบ้านนี้นะคะ เออ ก็คือทำให้เขาเป็นระเบียบอะค่ะ ไม่งั้นตัวแม่จะได้แต่งานลูก งานบ้านไม่ได้ ก็คือจะขาดตกบกพร่องไป คือเรื่องของเรื่องอ่ะ พ่อทำงานคนเดียว หาเงินคนเดียว แม่ไม่มีรายได้อะไรเลย เออ แม่ไม่รู้จะช่วยพ่อยังไง ก็เคยคิดจะหาของมาขาย พ่อก็บอกว่าไม่ไม่ต้องขายหรอก เออ ก็เลย อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เออ งั้นแม่ก็เลย งั้นก็ลง YouTube แล้วกัน เผื่อจะมีรายได้ในอนาคตข้างหน้า